วางนุกปิด ใจก็ต้องวาง เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสกับปัญญวัคคีย์ว่า ปัญญวัคคีย์นางภิกขุนังปาดายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติสุติ จิตของปัญญวัคคีย์หมดจากอาสวะกิเลสแล้วเพราะพวกนั้นไม่ได้ฟังก็พระพุทธเจ้าแสดงว่า รูปังอนัตตา เที่ยงไหม พระพุทธเจ้าถามนะปัญญวัคคีย์บอกว่าไม่เที่ยง ไม่เที่ยงควรยึดถือไหม ไม่ควรยึดถือตอบอามะพันเตตลอดเวลา แล้วก็ไหนว่าตัวตนเราใช่ไหมไม่ใช่พระเจ้าค่ะก็เรียกว่าอามะพันเตตอบอยู่ตลอดไป ผลที่สุด พอลงคัดท้ายบัตรคาถา ก็ลงว่าเอวเมตังยถาภูตังสมัปปัญญายตถปัง เพิ่งรู้ปัญจขันธ์ตัวนี้ตาม รู้เห็นด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงเท่านั้นเอง พอรู้เห็นอย่างนั้นครับท่านก็บอกว่าปัญญวัคคีนังภิกขุนังปาดายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ หมดแล้วกิเลส ปัญญวัคคีย์เท่านั้นเอง นั่นแหละอาตมาเปรียบให้ฟังเหมือนท่านกำลังจับไอ้นี่อยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อท่านเสร็จแล้วท่านก็ต้องวางกองบุหรี่บุหรี่นี่ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กองบุหรี่เราเปรียบอย่างนั้นอารมณ์ทั้งหลายเป็นแต่เครื่อง สังขาร แต่ตัวที่มันรู้ของจิตอีกทีมันไม่ใช่สังขาร เพราะฉะนั้นท่านในแบบท่านจะเรียกว่า ญาณทัศนะ ญาณะตัวนั้นท่านบอกว่ารู้ทัศนะตัวนั้นเห็น ตัวเห็นตัวนั้นคือตัวพระนิพพานมันเป็นงั้น แต่ทีนี้ตัวนี้มันต้องพิเศษ เพราะฉะนั้นท่านพูด ใน สังเวทนคาถาว่า ปุเพสุอนุสเตสุธัมเมสุ แล้วก็ อ๋อ ตัวนั้นมันอะไรอาจารย์ ในที่กล่าวว่า พระพุทธเจ้าเกิดก็ดีไม่เกิดก็ดี ธรรมถีติธรรมนิยามตา พุทธอุทานนั่นแหละ
พุทธอุทาน
พุทธ นะท่านพระพุทธเจ้าทรงกล่าวอยู่
ครับยังมีอยู่ไหมอาจารย์
สัพเพสังขารานิจจา ติยะดาปัญญายปัจจติ ไม่ใช่ อุปัตวาภิกขเวตถาคตตังอนุปวาตถาคตตังติตาวสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสเปสังขารานิจจา แล้วก็ ตังตถาคโต แล้วก็ พระพุทธเจ้าเกิดก็ดีไม่เกิดก็ดี แต่ธรรมถีติธรรมยามตามีอยู่อย่างนี้ตลอดกาล แต่แล้วก็ไปลงท้ายบอกว่า แม้พระพุทธเจ้าเกิดก็ดีไม่เกิดก็ดีก็ไปย้ำอยู่ตรงนี้ ธรรมยามตาเนี่ยตัวเนี้ยฟังไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าไม่ได้แปลออกมา
อ๋อเมื่อกี้ย้อนพูดถึงอาจารย์ที่ถามเรื่องอาจารย์ผู้หญิงนะ ที่ไปสอนต่างประเทศ
อย่าไปกล่าวถึงเขาเลยไม่ดีไม่ดี
อ๋อ ที่ออกวิทยุบ่อย
เปล่าเขามีคนเคยไปพาไปหาอาตมา แล้วอาตมาก็ถามแก แล้วก็คุยกันแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ๆกี่ปีมาแล้ว
3-4 ปีแล้ว เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
เขามนสิการไปทำแล้ว มนสิการไปทำแล้ว
เขาหนักไป ในอภิธรรม พวกอภิธรรมมาว่าไปแล้ว ก็ดียังได้รับการศึกษาเป็นธรรมะธรรมโม แต่ว่าถึงความจริงแล้วกินกับพี่บอกตรงๆไม่ถึงแก่น เพราะไปคำแต่รูปนามอยู่ แล้วตัวเราใจใครเป็นคนไปว่ารูปนามเราซัดกันก็เราซัดกันถึงฐาน ไอ้รูปนามมันเกิดมาจากไหน ก็ต้องเอาเข้าไปนั่นอีกไหนใครว่ารูปนาม นะหัวหน้ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอีกไอ้ใจตัวไหนไปว่ารูปนามอ่ะ นั่นมันขันเหมือนกัน มันก็สังขารขันธ์กันไอ้รูปนามก็สังขารขันธ์แล้วทีนี้พวกนี้เอาเข้าเอาแล้วเอาเข้าแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิ หาว่าจิตพ้นไม่ได้ วันหนึ่งอาตมาไปอยู่ที่วังพระอาตมาจะหักคอแม่ชีแล้ว ทีนี้เลยอย่าเอาเถอะ วันนี้ก็ จะว่าอย่างนี้ให้เจ็บเลยแม่ชีนี้บวชมาทำไม ฮะบวชมาให้พระเขา เสียพระเขาทำไม มาถือศีลแปดให้เสียเวลาทำไมเธอมาตู่พระพุทธพจน์เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าปัญญวคีนังภิกขุนังปาดายะอาสเวหิจิตานิวิมุตติงสุตินี่ออกจากพระโอษฐ์ของท่านเองแล้วเธอยังบอกว่าไม่พ้นแล้วเธอไม่ตู่พุทธพจน์บวชมาทำไมนึกจะเอาอย่างนี้เลยขี้เกียจพูด มันจะแรงไปเลยอย่าพูด หยุดเถอะไม่จะพูด เนี่ยเขาเอาเข้าแล้วเขาก็หาว่าจิตพ้นไม่ได้ นั่นเอง แล้วอะไรงั้นพระพุทธเจ้าอะไรของท่านพ้น คุยคนชำนาญเคยเล่าให้อาตมาฟัง คุณแนบมหาแรงนนท์อาจารย์
อ๋อ
นักอภิธรรมตัวนี้ตัวโยง วันหนึ่งอาตมามากับท่านพ่อเรีย แล้วก็มาคุยกันแกก็ถามถึง ละอันนี้ไปปล่อย ให้ดีไปปล่อยไกลๆนู้นนะอย่าปล่อยตรงนี้แล้วต้องไอ้ตัวนั้นมาอีกละ ค่อยๆค่อยๆไปข้อออกเก็บตัวนั้นมาหมด ทีนี้เขาถามว่า ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ พระนิพพานมีลักษณะอย่างไร อาตมานั่งอยู่ข้างบนเจ็บขา เนี่ยชั้นบนเนี่ยเขานั่งคุยข้างหน้า อยู่วัดบุญสิริเนี่ยหน้ากระทรวงยุติธรรม พูดกันไปพูดกันมาท่านก็บอกว่า ตาต้องเห็นตา ท่านอาจารย์ท่านเปรียบท่านสวยนะ ตาเห็นตา นี่ คุณแม่มหานิรนนท์แกก็บอกว่าตาจะเห็นตาได้ยังไงท่านอาจารย์ ฮะตาที่ไหนจะมีเห็นตาว่าไปว่ามานะ ให้เราฟังให้ท่านพ่อท่านเปรียบได้ไหมเปรียบได้สวยเกิน แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้คัดค้านอาตมาก็ค่อยย่องมาเอาหัวลอดเข้า มามองหน้า อ๋อใหญ่คนนี้เป็นเรียกว่าไข่ แกมานักปาฐกถาเก่งถกเก่ง แล้วทีหลังไปถกกับคุณชำนาญที่ชำนาญลือประเสริฐเพื่อนพญานัทพีเพื่อนคุณสัญญาธรรมศักดิ์เนี่ย นะ แกมาเล่าอาตมาฟัง พูดแล้วเอาขำๆ คุณชำนาญก็คงพูดสู้เขาไม่ได้นะ ฟาดทางโลกเขามาตีผางเดียว เฮ้ คุณแม่มหานิรานนท์หงายตังตึงตึง แค่ด่า คุณแม่คุยธรรมะเก่งทำไมต้องไปแย่งผัว เอาอีกเลยเสร็จ แกมาเล่าให้อาตมาฟัง
เป็นแว่นตา
ร้ายกาจชำนาญไม่ได้หรือประเสริฐ
อ๋อแล้วอาจารย์ลีวัดอโศการามบอกว่าตาต้องเห็นตาแล้วยังไง
เอาลักษณะตาเห็นตาเนี่ยพูดมันมีภาษิตอันหนึ่งญาณทัศนะ ญาณตัวนั้นเห็นทัศนะตัวนั้นรู้ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะลักษณะปฏิหารแท้ที่ท่านพูดน่ะสวยมาก แต่คนฟังไม่เป็นก็ยังบอกกับคุณเมื่อกี้เนี่ยอธิบายเท่าไหร่มันไม่เข้าใจคนไม่เคยทำนาไม่เคยหุงข้าวกินนะ แล้วเราเนี่ยเคยได้กินข้าวแต่ไม่รู้เขาไถมายังไงมันก็อธิบายกันยาก เพราะนั่นเนี่ย ถ้าคนแนบมหานิรนนท์ ถ้าแกมานักปฏิบัติถ้าแกรู้ความจริงท่านอธิบายตัวนั้นพับแกโอเครับตอนนั้น โอ้ถูกเจ้าข้าสาธุ ก็ต้องสาธุนี่แกยังคัดค้านว่าตาเห็นตาเป็นไปไม่ได้ นั่นคุณเข้าใจไหมฮะ ในแบบเขาบอกชัดๆญาณทัศนะ ญาณะตัวนั้นกิริยาที่รู้ทัศนะเห็น เหมือนเราส่งกระจกกัน เราก็เห็นเงาเรา แต่เงาเราพอออกไปแล้วกระจกเขายังใสอยู่เก่า พระนิพพานก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น แต่ก็ต้องมีกิริยาของจิตที่มันรู้เห็นเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ แต่ไอ้ตัวนั้น มันไม่มีกิริยาเพราะฉะนั้นจะว่าดินจะว่าน้ำว่าลมว่าไฟพระพุทธเจ้าปฏิเสธหมด จึงเรียกว่าธรรมฐิติ
อืม คำลึกดี
ลึกตัวนี้
มันหมายถึงจริง
ญาณทัศนะ ทัศนะตัวนั้นเห็น โดยธรรมชาติ ต้องบุคคลผู้นั้น ปฏิบัติเข้าไปแล้วจึงจะได้รู้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่า ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ ผู้ปฏิบัติจะรู้เฉพาะตน อาคาตเรตถาคโตตถาคตเพียงแต่ผู้บอกผู้สอน พวกท่านทั้งหลายต้องปฏิบัติรู้เอง นั่นสิ โดยตัวนี้ธรรมะตัวนี้โลกคัดค้านไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ต้องเถียงกันไปอย่างนั้นแหละ ถ้าถึงความจริงตัวนี้แล้วไม่มีใครคัดค้านกัน จะเอ๋กันอย่างนี้ ได้ ทุกคน พอถึงความจริงตัวนั้นเราต้องยอมรับ ว่าเออจริง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัจจตังตัวนี้เป็นของปัจจตังรู้เฉพาะตน ของใครของมันเหมือนกัน ตัวเนี้ย สวากขาตธรรมตัวนี้ท่านแสดงไว้ชัดเลย โอ้บางองค์เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณเป็นถึงใหญ่ๆโตๆนะ เดี๋ยวนี้จะมาได้ยินมากับหูแต่ว่าไม่ได้ยินจากปากท่านนี่ มีพระมาบอกเล่าให้ฟัง บอกว่าโอ้ยไปปฏิบัติธรรมไหมมันมีอะไรอีกพระท่านออกไปเจอธุดงค์ พูดถึงขนาดนี้โอ้โห อาตมาว่าเลยเรียกไอ้เสือเฒ่าบวชทำไม นั่นสิเป็นเจ้าพระเจ้าคุณเป็นเวลานี้เป็นชั้นธรรมมั้งพูดอย่างนี้
จิตสองอย่างคุณทำเป็นไฉน
นะ
ว่า
เดี๋ยวเขาไม่ได้ทำคุณ เขาได้แต่เรียนตัวหนังสือ เขาไม่ได้ปฏิบัติอะไร มันก็พูดลำบากเหมือนกัน มันพูดไม่ได้ ฟังแล้วก็ถูกทุเรศ สงสาร
เขียนนั่นบันทึกไว้ด้วย
แล้วท่านว่าไง
มันบอกว่าอุปมาเหมือนว่าแขนขา มี ศีรษะนี่มี5 นิ้ว ตัดเข้าไปสักอย่างจะเป็นยังไงว่างั้น ศีลสมาธิปัญญาจะตัดสมาธิอย่างไร บอกไปแล้วทำไมดีนะ ที่จะตัดยังไงไม่รู้เขามีให้ไปอย่างนั้นตัดยังไง
นั่นสิ ไม่ได้หรอกคุณ จะไปเอาปัญญาล้วนๆมันก็พุ่งตาย
แม้ถ้อยคำอันนี้ดีนะของหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยของอาจารย์เนี่ย เรื่องเอาปัญญาล้วนๆไปฟุ้งเนี่ยไอ้ถ้อยคำเนี่ยดีมาก จะเป็นหัวใจของการปฏิบัติทีเดียว
ฟุ้งสิ ฟุ้งทีเดียวเพราะมันไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อน แม้การค้นคว้าพิจารณาก็ต้องหยุดพัก มันก็ต้องมีเวลาพักบ้างทำไมพักก็พูดตลอดวันก็ตาย สมัยท่านอาจารย์มหาบัวท่านกำลังเป็นเต็มที่หลวงปู่มั่นท่านนอนอยู่นี่ท่านเล่าอาตมาฟัง กำลังฟุ้งเต็มที่ ฮะ มาเหรอ แล้วตอนนี้ก็ บอกกำลังพิจารณาเต็มที่แล้วนั้นมันจะบ้าใช่ไหม ท่านเล่าอาตมาฟังนะ ทีท่านก็ว่าบ้าทุกทีผมก็คล้ายๆบ้าปัญญาบ้ายังไงท่านอาจารย์ อ้าวก็มันจะบ้า มันไม่รู้อัญญาอัญญังอ่ะ คุณเข้าใจไหมอัญญาอัญญังคือไม่หยุด เอาแต่ ไม่รู้จักวางบ้าง แล้วทีหลังท่านมาพูด โอ้ครูอาจารย์ท่านว่าถูกจริงๆเลย ไอ้คนกำลังบ้า ไปทะลวงกับมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมเราหรอก แต่จนทีหลังจึงเห็นโทษแล้วจึงว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ อ้าวก็ยังอาตมาว่าให้คุณฟังเนี่ยมันกำตะพึดมือมันก็ร้อนตายสิเข้าใจเปล่าอ๋อนี่มือฉันเนี่ยเสือกไปกำไอ้ขวดนี่นะวางขวดแล้วขวดมันไม่ใช่มือมือก็ไม่ใช่ขวดนั่นแหละ มันก็ต้องงั้นสินี่กำอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันก็ร้อนตาย มันต้องวางมั่งนอกจากเวลาหลับพอตื่นขึ้นมาไปกำอีกแล้ว มันก็ร้อนตายเนี่ยอย่าง ท่านอาจารย์มาท่านว่าท่านอาจารย์มหาบัวแต่ก่อนอาตมาไม่พูดนะพูดไม่ได้เดี๋ยวท่านรู้ท่านด่า มันกำอยู่เรื่อย แต่ว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนนะ เพราะเวลาที่มันเต็มที่ของมัน ถ้ามันยังไม่พอมันก็ยังไม่เห็นโทษ หรือมันยังไม่รู้จักว่าขวดเนี่ยมันร้อนอ่ะ มันก็ต้องเอาอยู่อย่างนั้น <laughs> เอาจนเต็มที่เนี่ยเมื่อไหร่อ๋อขวดเนี่ยมันไม่ใช่มือกูนะกูจะมากำมันทำไมมันก็วาง มันก็ต้องมันถึงต้องถึงที่ของมันมันถึงจะวาง ถ้ายังไม่ถึงที่ไม่วางหรอก แล้วใครไปเถียงสู้ไม่ได้ด้วยนะลำดับนั้นนะโอ้ธรรมะมันเกิดเต็มที่เลย
ใช่ อืม
แต่ตรงนี้ถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีต้องให้อาจารย์แนะที่ถูกแล้วก็ มันก็ไปได้เลย ถ้าไม่ดีก็ไปเลยเสีย
มามี ผมก็เรียนว่าเหตุที่ว่าสายพระอาจารย์มั่นเนี่ยเป็นสายที่ ควรเรียนรู้ควรปฏิบัติตามเพราะว่า เป็นสายที่ตามพระพุทธพจน์ไม่ยอมออกไปจากนั้น กล่าวคือว่าสมา จิตโตยถาภูตังปชานาติอย่าง จิตสงบย่อมรู้ตามเป็นจริงอย่างแปลว่าไม่ควรตัดสมาธิ ข้อสองก็คือว่า
ไม่ได้
มหาสติปัฏฐานนี่อย่างเป็นอานาปานบัพนี่ ไว้เต็มที่เลยทีเดียวอันแรก
กายาวิปัสสนา
อานาปานบัพ อานาปานสติคือไม่ให้ตัดออกไป ถ้าว่า นามและรูปล้วนๆบรรลุได้ไม่ต้องสมาธิแล้วคงจะตัดอานาปานสติพวกกาย ธาตุบัพ อวสีวิธิกาบัพพวกนี้ ปฏิกูลบัพนี่คงจะเอาออกไปหมด นี่ไม่ใช่ท่านก็ตัดไว้ในสติปัฏฐานบอกมีทางเดียวนี่ น่าจะเป็นเรื่องน่าเรียนรู้ว่า ไม่มีความจำเป็น แต่จะว่าปัญญาล้วนๆบรรลุเร็วนี่คงจะต้องตัดเอา ไปเป็นบับเป็นบับและพวกสมาธิพวกอานาปานสติ
พวกนั้นท่านก็ต้องมีสมาธิมา ต้องมีมาเหมือนกัน องค์อริยมรรคท่านก็แสดงแล้วสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ตัวนี้เป็นตัวงานธรรมคุณ สัมมาวายาโมเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ก็เหมือนประดุจดังไอ้ไฟที่เราจุดแล้วมันมีแก้วครอบ ลมจะพัดมาสารทิศใด สารทิศใดก็ไม่มีดับ เมื่องานของเราที่กำลังดีอย่างนั้นจะพิจารณาแม้อยู่ในกายก็ไม่มีอารมณ์อดีตอนาคตใส่เข้ามา มันต้องอยู่จำเพาะอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงเป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่คิดใส่ไปในอารมณ์สักทีมันก็ต้องอย่างนั้น นะต้องลักษณะอย่างนั้น มันก็เรียกว่าถูก เพราะว่าถ้าเราคิดถึงนิ้วหัว สองสามทีนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อย มานี่แล้วนึกกลับไปบ้านนู่นเอ๊ยยังทำงานตัวนั้นไม่เสร็จ เอามาใหม่ลือมาเอาใหม่อันนี้เหมือนกันเนี่ย แต่คิดถึงนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อย อย่างนี้มันก็ต้องได้ตลอดแขนขวาแขนซ้าย ตามตัวตามเนื้อตามตัวได้ตลอดหมดความคิดตัวนั้นไม่แยกไปที่อื่นเลยอย่างนี้สวย นะ มันต้องอย่างนี้ใจที่มันคิดอยู่แล้วมันเหมือนมันดูดแก้วที่ครอบไฟอ่ะไม่มีลมจะมาทิศใดสารทิศใดก็ไม่ไฟตัวนั้นไม่ดับ มันก็ต้องเข้านั่นลักษณะนี้จากอาตมาความเห็นนะ อย่างนั้นถึงจะสวย แต่นี่คนเราเนี่ยใจมันคิดอยู่อย่างเงี้ยแหมมันยากยากที่สุด คือเราคิดสัก10 นาทีเนี่ยไม่คิดไปในที่อื่นเลยมันบังคับไม่ได้เลย นาทีเดียวมันก็จะคิดไปตั้งเกือบ20-30 ทีแล้ว นั่นเอง
ในเทปของมหาบัวได้กล่าวไว้ถึงการปฏิบัติธรรมตามบ้านตามเรือนตามที่มหาบัวท่านกล่าวว่าป่าบ้านมันไม่เหมือน ป่าจริงๆอ่ะ ป่าบ้านหมายความว่าปฏิบัติธรรมตามนี้มันลำบากเพราะว่า ท่านตรัสไว้อย่างนั้นคือว่ามันแนวบางอย่างบอกว่าเอาแล้วตามบ้านตามเรือนเนี่ยง่ายๆปฏิบัติ มหาบัวท่าน ตรัสกล่าวไว้ว่ามัน อีกหน่อยก็ทำนองคล้ายๆว่าไม่ต้องเป็นพระกัน ไม่ต้องออกบวช และปัญญาวิมุตติล้วนๆนี่มีไหม
มันก็ต้องสมาธิเหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้คำที่ว่าปัญญาวิมุตติเนี่ยเขาหมายความว่า ท่านพิจารณามากแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ พิจารณาอยู่ในเกณฑ์เหมือนกัน เวลาที่ท่านทำงานจริงๆเนี่ย ก็อย่างอาตมาพูดนะ ความคิดมันไม่สายไปในที่อื่น จะคิดเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องเดียว ก็เหมือนว่าที่เปรียบให้ฟังว่าเหมือนหลอดแก้วที่เขาไปครอบไฟที่มันติดอยู่ ลมจะพัดมาสักทิศใดก็มันก็หลอดแก้วตัวนั้นไม่ไหว คืออารมณ์ของใจที่เรานึกถึงส่วนสังขารอะไรเราแล้วแต่ แต่จะให้อารมณ์อื่นผ่านเข้ามาไม่มีในช่วงนั้น เวลาที่มันจะดีเต็มที่ที่นั่น มันไม่มีเข้ามา ความคิดไปถึงนู่นถึงนี่ไม่มีเพราะนั้นท่านจึงว่าอดีตอนาคตมีปัจจุบันที่นึกถึงสิ่งที่เราต้องการนึกอยู่งั้นตลอดเวลา มันก็ต้องอย่างนั้น
เคยถามอาจารย์ฝั้นเรื่องนี้ ท่านบอกว่า จิตที่มันดิ่งไปเนี่ยนะไม่รู้อะไร จิตสงบสุขท่านบอกให้มันย้อนจิตมา ถึงพิจารณาอีกที หมายถึงจิตรวม รวมจะพิจารณาอะไรไม่ออกย้อนจิต
ถูกแล้ว
ปัญญาละ
มันก็ต้องอย่างนั้น โดยที่มันรวมนิ่งเฉย นั่นลักษณะของพัก ทีนี้เมื่อรู้เฉยแล้วทีนี้เราออกมาคิดสิ อย่างของคุณว่าถูกนะ แล้วดิ่งต้องการพักมันอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นสำหรับระงับเวทนาทนต่างๆคือเราไม่ต้องศีรษาเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็ไปอาศัยอยู่กับอนาปาหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ คือวางเฉยหมด นั่นส่วนหนึ่งส่วนนั้นยังไม่ได้ทำงานเขาเข้าระงับเวทนาเฉยๆอย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง อย่างเวลาที่เราทำงานมันก็อีกอย่างหนึ่ง มันต่างกัน ลักษณะของสมาธิพักแบบนั้น มันก็ต้องเป็นมีเป็นธรรมดา
จิตที่เข้าไปสู่ระดับที่มันดิ่งมิดไป ผัสสะทั้งหลายมันดับหมด หูไม่ได้ยิน มือไม้วางยังไงไม่รู้สึกมีแต่ตัวรู้ตัวเดียว แต่มันยัง ดิ่งไปอย่างนั้น นั่งยังไงก็ไม่รู้สึกแต่มีแต่ตัวรู้ตัวเดียว มืดมิดสนิทไปอย่างนั้น ควรจะทำยังไงต่อ
ไม่ทำแค่
เราจะเจริญยังไงต่อ
มัน อันนี้ มันยาก บางทีธาตุขันธ์เราเนี่ยมันไม่บริบูรณ์ บางที แต่บางทีถ้าเกิดธาตุขันธ์มันสบายเนี่ยนะ ลมมันก็ไม่รู้ตัวเลยนะ แต่บางคราวถ้าธาตุขันธ์มันยังรู้สึกอยู่ บางทีลมไม่ดับแต่ความคิดทั้งหมดที่ดับเกลี้ยง แต่ยังมีลมอยู่เฉพาะอันเดียว แต่นี้บางทีถ้ามันดีๆเนี่ย ลมเราก็ไม่รู้สึก อย่างนั้นประเสริฐที่สุด
ไม่มีความรู้อะไรมีแต่ตัวรู้ตัวเดียว
แต่บางทีไอ้อย่างรู้ตัวเดียวเนี่ยมันตื่นอยู่ตลอดเวลามีเสียงมากระทบมันได้ยิน แต่บางครั้งถ้ามันไม่มีคือ ถ้าโสตประสาทมันดับเลยแล้ว
ดับหมดนะ
อันอื่นเข้ามาก็ไม่ยินแต่ว่ารู้ตัวนั้นตัวนี้
มันไม่มี
ตัวนี้ แต่ตัวนั้นยากหน่อย
หูดับหมดแล้ว ผัสสะดับหมด
มันก็แล้วแต่ ของบางท่านบางองค์เหมือนกัน อย่างที่มันรู้อยู่เฉยๆอย่างนั้น แต่ทีนี้ไอ้ความยินของประสาททั้งหลายมันก็ต้องสัมผัส ก็ต้องเป็นธรรมดา จะให้ดับอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าดับงั้นก็เอวัง อาตมา
เป็นช่วง คือ
เคยเหมือนกันนะ เคยไอ้อย่างที่ว่า มันดับหมดไง ไปป่วยเป็นมาลาเรียเต็มที่เหมือนกัน เพราะนั้นอาจจะรู้สึกนะ แล้วทีหลังก็ไม่เป็น แค่ทีเดียว ต่อมามันอยู่ได้สักเดือนได้ แล้วหลังก็ ทีหลังก็ไปอดข้าวอีก อดข้าวมันเข้าอย่างนั้นเอายังไงไม่รู้ว่าไม่เอาลงไป มันก็ไม่ได้มันหัวใจเต้นตึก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 อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่มันให้ไม่ตึก มันไม่มีอาหารเนี่ยมัน ก็ยังตึกตึกตึก พยายามกั้นหายใจตลอดตึกตึก แต่เวลาจะธาตุขันธ์มันดี มันจะไม่ตึก มันก็เป็นมันเลย เราค่อยๆผ่อนเข้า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  นี่บางทีมันก็เป็น แต่เราผ่อนเนี่ยเราพิจารณา มันลงพัก แต่เวลาธาตุขันธ์มันไม่สมบูรณ์ไม่ค่อยได้
วันนั้นไปที่ปทุมธานีหลวงปู่ท่านบอกว่าพระอาจารย์บอกว่า ต่อไปจากนั้นอีกหน่อยมันจะสว่าง สว่างหมายว่าจิตสว่าง
สว่างไม่สว่างไม่ว่าเลยทีนี้ จะเข้าไปอยู่ของมันอย่างนั้น
คือพอสมควรจะใจนะครับ ไม่ต้องหาทานข้าว
เอาไปทานข้าว
อยู่ในทางนอก
ไม่ก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ทานนี่กัน
ทานแล้วก็ทานบ้างแล้วหลวงพ่อ
แล้วผม เผื่อพระอาจารย์ลีมาก็
เดี๋ยวก่อน
ฝากอะไรบ้าง ที่ อยากมาเยี่ยม
เดี๋ยวท่านก็อยู่ที่ราชอ่ะ เดี๋ยวคุณมาเยี่ยมมันเลย